รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง FM 97 สวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเรามีนัดกันที่นี่นะครับและอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ตระกูล iPhone ทั้งหลายก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ปี 2559 นะครับการร่วมกิจกรรมกับเราไม่ว่าจะเป็นการลุ้นบัตรที่ไม่ว่าจะเป็นการลุ้นนะครับบัตรที่พักไปเที่ยวเขาใหญ่ที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทหรือว่าจะเป็นบัตรไปรับประทานอาหารที่ซิตเลอร์นะครับล้วนแต่จำเป็นจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เอาไว้เป็นเบื้องต้นทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นนะครับดาวน์โหลดไว้นอกจากจะเอาไว้ฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้แล้วก็ยังเป็นขั้นตอนสำคัญในการร่วมกิจกรรมกับเราในรายการ Money Plus ในรายการ Money Shot ในรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองประจำปีนี้ปี 2559 ด้วยนะครับกระซิบบอกกันซะก่อนเลยเอาละครับมาดูดัชนีตลาดหลักทรัพย์ล่าสุดอาการดีขึ้นไหมอาการดีขึ้นไหมหลังจากปิดตลาดครึ่งวันติดลบไป 16 จุดมูลค่าการซื้อขายตอนครึ่งวัน 16,000 กว่าล้านนะครับล่าสุด 15:14 น.ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ติดลบเยอะขึ้นแหละครับติดลบ 21 จุดดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,222 จุดมูลค่าการซื้อขาย 22,687 ล้านบาทโดยมี Advanced Info Service ซื้อขายอันดับ 1 140 บาท 50 สตางค์ปรับตัวลดลงมา 3 บาท 50 สตางค์อันดับที่ 2 เป็น BEM นะครับบริษัทที่เกิดจากการควบรวมกันระหว่างทางด่วนกับรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ5บาท 50 สตางค์บวก 25 สตางค์อันดับที่ 3 ปตท.จำกัดมหาชน 208 บาท ปรับตัวลดลงมา 7 บาท อันดับที่ 4 เป็น Jasmine International จำกัดมหาชน 2 บาท 90 สตางค์ปรับตัวลดลงมา 10 สตางค์อันดับที่ 5 เป็น K-Bank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน 145 บาท ปรับตัวลดลงมา 1 บาท 50 สตางค์นะครับ วันนี้ 1,220 จุดจะรับอยู่หรือไม่ 1,220 จุดจะรับอยู่หรือไม่ปตท.จะหลุด 200 บาทไหมนะครับ เดี๋ยวตามดูกันครับ ส่วนราคาทองคำวันนี้ปรับขึ้นมารอบเดียวตั้งแต่เช้า ขยับขึ้นมา 50 บาทนะครับ และยังคงไม่ขยับไปไหนละครับ โดยอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาท 36 บาท 33 สตางค์ต่อดอลลาร์ ราคาทองที่ฮ่องกง 1,104 เหรียญ 50 เซนต์ส่งผลทำให้ราคาทองคำบ้านเราขยับขึ้นมารอบเดียว ขยับขึ้นมา 50 บาทตั้งแต่เช้า ราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 18,900 ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ 19,000 ถ้วนๆส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 19,400 บาทต่อ 1 บาททองคำนะครับ ขึ้นมารอบเดียว 50 บาท และก็ยังคงไม่ขยับไปไหนครับ เดี๋ยวไปติดตามดูครับ ตอนนี้ตลาดหุ้นจีนลงเยอะเลยนะครับ แต่ว่าประเด็นเศรษฐกิจในบ้านเราเนี่ยก็ร้อนๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปติดตามดูประเด็นเศรษฐกิจในบ้านเรา แล้วก็จะไปดูที่ตลาดหุ้นจีน ย้อนลงมาดูตลาดหุ้นบ้านเราในยามที่ผลประกอบการไตรมาส 4 ของบางกลุ่มเนี่ยเริ่มใกล้คลอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มต้นสดตรงกันที่ผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเรานะครับ คุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญสวัสดีครับ ปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธ Happy Birthday ด้วยค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับปุ๋ยครับ รู้หมดเลยอายุเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ปุ๋ยเมื่อกี้ผมกำลังลำพึงลำพันเรื่องตลาดหุ้นจีนอยู่พอดีเลย
ค่ะ
เห็นปุ๋ยไปคุยกับอาจารย์นงมาด้วยแหละครับ
ค่ะ
ปุ๋ย
ใช่ค่ะ คือสงสัยว่า เอ๊ะ มันเริ่มจะไปกันใหญ่แล้วหรือเปล่าสำหรับตลาดหุ้นจีนที่มันแรงมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็เลยสงสัยเพราะว่ามีหลายคนอยากจะเรียกว่าครั้งนี้เป็นวิกฤตที่เรียกว่าวิกฤตซาลาเปาหรือเปล่านะคะ ก็เลยไปคุยกับอาจารย์ธนงมา
ครับ
อาจารย์ธนงพิทยะค่ะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะพี่ยุทธคำถามแรกเลยเนี่ยอาจารย์ไม่ตอบคำถามว่าเป็นวิกฤตซาลาเปาหรือเปล่า อาจารย์บอกว่ายังไม่ค่อยชัวร์นะคะ แต่ว่าเรื่องของจะเป็นสาเหตุหนึ่งของวิกฤตเศรษฐกิจโลกรอบใหม่หรือเปล่าเนี่ย ท่านอาจารย์ธนงอธิบายอย่างนี้ค่ะพี่ยุทธท่านบอกว่าเชื่อว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยนะจะยังมีความผันผวนไปอีก
ครับ
ระยะหนึ่งเลยหลังจากนี้ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเม็ดเงินทุนไหลเข้าไปในลงทุนในตลาดหุ้นจีนค่อนข้างมากใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เลยทำให้ดัชนีของตลาดหุ้นที่จีนเนี่ยอย่างตลาดเซี่ยงไฮ้เนี่ย
อืม
ปรับตัวค่อนข้างแรงมากขึ้นไปประมาณ 100% ทีนี้เนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นก็มีการเทขายอย่างหนักจนกระทั่งดัชนีทรุดลงมาประมาณ
อืม ครับ
50% ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยทางการทางตลาด ทรัพย์ของจีนเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาตรการพยุงโดยการห้ามการขายหุ้นของนักทุนรายใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นเวลาประมาณ6เดือน
อืม
ตรงนี้เนี่ยมันก็ครบกำหนดแล้ว
ครับ
แล้วก็เลยพอถึงจุดที่นักทุนเนี่ยสามารถที่จะขายหุ้นได้อาจารย์ธนงก็เลยเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนักทุนจะมีการเทขายออกมาเพราะมันยังมีช่วงที่ยังขายได้อีกเยอะ
อ๋อเขา
จากที่ขึ้นไปแล้วประมาณ 100% ก่อนหน้านี้
อาจารย์ก็เลยมองว่าตลาดก็น่าจะผันผวนต่อด้วยเหตุนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยมาถึงอันนี้จากตลาดหุ้นจีนนะคะพี่ยุทธก็เลยถามอาจารย์บอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยจะถือว่าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจโลกอีกหรือเปล่าอาจารย์บอกว่า
ครับ อ่า
มันคือจุดหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเกิดวิกฤตได้เท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าถามว่ามันปัญหามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากจีนเนี่ยขายของไม่ได้
อืม อืม
ขายของไม่ได้เพราะว่าเศรษฐกิจโลกไม่ฟื้น
ครับ
ก็เลยต้องพยายามไปเล่นเรื่องของค่าเงินลดค่าเงินหยวนต่อๆกันมาใช่ไหมคะ
อืม ตั้งแต่ต้นปีก็สองรอบแล้วนะอย่างน้อยอ่ะ
ซึ่ง ใช่อาจารย์ก็เลยบอกว่าต้นตอจริงๆเนี่ยของวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ทรุดต่อเนื่องก็เลยทำให้ผู้ผลิตน้ำมันเนี่ย
วันนี้
หมดเหมือนกับลดกำลังการซื้อ คือกับอำนาจซื้อลดลง
อ๋อกำลังซื้อของคนที่เคยรวยด้วยน้ำมันก็ลดลงใช่ไหม
ใช่ และที่สำคัญก็คือบรรดาผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยนะแล้วก็ผู้ส่งออกน้ำมันเนี่ยค่ะไม่มีการยอมลดกำลังการผลิต
ครับ เออเออก็เลย
มันก็เลยไปกันต่ออย่างเงี้ยไปกันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น
ไปกันต่อคือราคาน้ำมันก็เลยดำดิ่งอย่างที่เห็น
ใช่ก็เลยเชื่อว่าคือบรรดาผู้ผลิตแล้วก็ผู้ส่งออกน้ำมันเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้ายิ่งลดกำลังการผลิตจะยิ่งเจ็บหนักก็เลยไม่มีใครยอมลด
เออ ครับ เออ
ก็เลยซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เศรษฐกิจมันจะขยายวงมากขึ้นตราบใดที่ยังไม่มีการตกลงเรื่องน้ำมันได้
โอ้
นะคะอันนี้คือจุดเริ่มที่อาจารย์ธนงมองเอาไว้ทีนี้หันมาดูบ้านเรานอกจากแน่นอนผลกระทบมันจะมาถึงบ้านเราแน่ๆอย่างน้อยก็เรื่องของการส่งออกใช่ไหมคะ
ครับ เออ ครับ
ทีนี้เนี่ยมาดูภาคของการลงทุนบ้าง
อืมอืม
สงสัยเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้นะก็มีกองทุนต่างๆเขาไประดมเงินทุนไปลงที่ตลาดจีนตลาดเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมคะ
ครับ อ่าอ่า
ตลาดฮ่องกงอะไรพวกนี้ก็มีค่อนข้างเยอะทีเดียวก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยกระทบหนักไหมอาจารย์ธนงก็มองบอกว่ากองทุนพวกนี้นะคะที่ไปต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ช่วงเนี้ยเขาได้หันมาปกป้องความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้แล้วซึ่งก็มีผลต่อเรื่องของผลตอบแทนที่จะลดลง
อืม ครับ
แต่กองทุนดังกล่าวเนี่ยถ้าหากว่ายิ่งไปลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย
อ่า
ก็ มันกำลังทรุดตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีผลแน่ๆต่อผลตอบแทนหรือว่าส่วนที่จะได้รับกลับมาเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำอย่างนี้ค่ะว่านักลงทุนช่วงนี้เนี่ยควรจะถือเป็นเงินสดเอาไว้
ครับ ครับ อื
หรือถ้าจะลงทุนในตราสารหนี้นะคะเสี่ยงน้อยที่สุดน่าจะเป็นพวกพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าหุ้นกู้ที่มีเรตติ้งสูงๆขึ้นไปเท่านั้นอันนี้เป็นมุมมองจากอาจารย์ธนงกับพี่ยุทธ
ม ครับ โอ้ สรุปอาจารย์สั่งให้หมอบไปก่อนนะปุ๋ยนะเพราะว่าให้ถือเงินสดเยอะๆ
<laughs> ใช่ เงินสดใช่
แล้วก็ให้ถือพันธบัตรรัฐบาลเยอะๆใช่ไหมล่ะก็คือไม่อยากให้เสี่ยงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
แต่เรื่องของจีนเนี่ยมันก็มีคนพูดเป็นสองทางนะปุ๋ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับด้านหนึ่งก็บอกโอ้อย่างนี้ต้องหนีก่อนเลยหมอบอย่างที่อาจารย์นงว่าแหละ
อืม อ่า
แต่อีกด้านหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้สิบอกมีเสียว <laughs> ย่อลงมาให้ซื้อไม่ซื้อตอนมัน่ต่ำมาเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้จะรวยช่วงไหนแล้ว
<laughs> ใช สนุกตอนนี้ใช่ไหมคะ
โอ้นะอันนี้เป็นประเด็นที่เดี๋ยวเราไปถกกันต่อกันแล้วกันว่าตลาดหุ้นจีนเป็นแบบนี้เนี่ยวิกฤตหรือว่าโอกาสกันแน่นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ดวนจีนะครับปุ๋ยครับมาดูหน่อยเห็นว่าท่านรองนายกสมคิดวันนี้ไปให้การบ้านที่ททท.เหรอครับปุ๋ยครับ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะก็เนื่องจากเรื่องของการส่งออกที่อาจจะชะลอตัวและเป็นไปอาจจะเป็นไปตามเป้าได้ยากนะคะก็เลยต้องมาดูความแข็งแกร่งว่าเอ๊ะจะมีตัวไหนขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้บ้างก็มาที่ภาคการท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ
ครับ อืม
ท่านรองนายกสมคิดก็ไปมอบนโยบายด้านการท่องเที่ยวนะคะให้กับผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะสรุปสั้นๆเลยก็ เขามีการวางเป้าหมายว่าการท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยจะมีการสร้างรายได้เป็นเม็ดเงิน 2.4 ล้านล้านบาทค่ะพี่ยุทธ
อือหือ
2.4 ล้านล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี 2558 ที่ผ่านมานะคะอันนั้นก็อยู่ประมาณ 2 ล้านล้านต้นๆนะคะ
ครับ
ซึ่งปีนี้เขาจะเน้นอะไรก็เน้นนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายไม่ได้เน้นจำนวนนะเน้นนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพแล้วก็เชื่อว่ารายได้เนี่ยจะมาจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
อื ม
1.8 ล้านล้านแล้วก็ในประเทศสัก8 แสนล้านนะคะ
ครับ
ที่สำคัญก็เตรียมจะผุดโครงการ1ตำบล1แหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาค่ะพี่ยุทธ
ต้องลุ้นเพราะว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวที่คาดหวังรวมทั้งปริมาณการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่นี่มาจากจีนนะปุ๋ยนะผมเคยคุยกับท่านผู้ว่าเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องลุ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวไปปิดท้ายหน่อยเห็นว่าเรื่องของมาตรการซอฟท์โลนนะครับดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยต่ำๆเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการบรรดา SME เนี่ยเห็นว่าจะมีข่าวดีเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าครับปุ๋ยครับ
ใช่ค่ะหลังจากที่เฟสแรกนะคะที่มีวงเงินประมาณ 100,000 ล้านบาทแล้วก็ให้มีการปล่อยกู้ดอกเบี้ย 4% ต่อปีเนี่ยก็ปรากฏว่าเต็มวง เงินไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีการเปิดเฟส2นะคะวันนี้มีการลงนาม MOU กันที่ธนาคารออมสินค่ะ
ครับ
โดยธนาคารออมสินก็ร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆนะคะมาลง MOU ร่วมกันเงื่อนไขในการปล่อย สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับ SME ในเฟสนี้นะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย เฟสที่2นี่วงเงินประมาณ 50,000 ล้านนะคะเหมือนเดิมทุกอย่างยกเว้นเงื่อนไขเดียวคือ
ครับ คือ
วงเงินสินเชื่อต่อราย เฟส2เนี่ยจะไม่เกิน10ล้านบาทต่อราย แต่เฟสแรกเนี่ยไม่เกิน50ล้านบาทต่อรายค่ะพี่ยศ
อ๋อนะก็วงเงินต่อรายลดลงจะได้ช่วยได้จำนวนรายเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะธนาคารออมสินบอกว่ากำลังจะเริ่มล็อต2แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ดีครับดีครับหลายคนฝากชมวงสวิงสวยนะครับ
<laughs>
ผมหมายถึงของลูกชายคุณ
อ๋อโอเค หัวเราะไว้ก่อน
เอาละครับปุ๋ยวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
สวัสดีครับผู้สื่อข่าวคนเก่งของเราครับตอนนี้ขมักเขม้นหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องของการวงสวิงกอล์ฟด้วยนะครับทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลยคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปต่อกันเรื่องของตลาดหุ้นจีนกันหน่อยนะครับตั้งแต่ต้นปีเจอ circuit breaker ไปแล้ว2รอบอะนะครับนี่ถ้าเกิดว่าไม่มีมาตรการ circuit breaker เปลี่ยนแปลงไปอ่ะเผลอๆวันนี้อาจจะต้องโดนสักรอบนะฮะแต่นี่ยังนะแต่ตลาดหุ้นจีนเนี่ยลงไปแล้วร่วมๆ 5% ด้วยกันนะครับและแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยน้ำหนักซะเป็นส่วนใหญ่เลยก็เกิดขึ้นจาก sentiment ที่เกิดจากการปรับตัวลดลงของตลาดหุ้นจีนด้วยนะครับ